ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ กับ topic แบบว่าที่รุ่มร้อนรุมเรานะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะก่อนนอน บอกฝันดี Good Night Kiss คุณผู้ฟังไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ไพ่ที่หยิบได้วันนี้นะคะ โอ้ my god อ่านยากอีกแล้วว่าเธอ 4 ดาบ 6 ดาบ Hanged Man เกิดอะไรขึ้น เลข 4 เลข 6 Hanged Man ราศีกุมอีกแล้ว ผู้ชายนะคะ ผู้หญิงนะคะ หมายเลข 4 หมายเลข 6 หมายเลข 2 2624 ได้นะคะ 4664 ก็คือหวยออกวันนี้เลยเด้อหวยข่อยคือบ่อ่านไพ่ตั้งแต่มื้อคืนล่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะไพ่ที่นางฟ้าหยิบได้นางฟ้าจะให้ชื่อ topic อะไรดี เจ็บระกำช้ำชอก <laughs> ใครกำลังเจ็บระกำช้ำชอกเพราะคุณในตอนนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าสี่ดาบอะเธอ เจ็บจริงๆเลย ทิ่มแล้วทิ่มอีก คำพูด ความรู้สึก การกระทำของคุณมันทิ่มแทงคนคนหนึ่งให้ต้องห้อยหัว ส่องซำเบิ่งคุณนางฟ้าไม่รู้ว่าคุณกับเขานะคะ มีปากเสียงบาดหมางเรื่องใดกัน ไพ่สี่ดาบหกดาบหกดาบมีคนคนหนึ่งกำลังพายเรือจ้วงหนีใครสักคนหนึ่งหันหลังให้กับทุกสิ่งอย่าง ตอนนี้นะคะ การห้อยหัวของคนคนหนึ่งออกมาชัดอีกแล้วราศีกุม ราศีเมษ ราศีเมถุน เธอ ราหูกำลังจะออกจากดวงชะตาของแต่ละราศีหรือจะเข้าไม่รู้อะตอนนี้นะคะ ราศีเมษ ราศีเมถุน แล้วก็ราศีกุมกำลังจะหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง หรือกำลังจะไม่หลุดพ้นหรือยังไงนางฟ้าไม่แน่ใจเลยอะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เขาคนนั้นนะคะ ทุกข์ใจตรอมใจระทมใจ แบบว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึงแต่ตัวคุณนั้นไปไกลลิบแล้วอะความเป็นสี่ดาบอะการที่คุณกับเขานะคะ นางฟ้ามองว่าการนั่งเรือหนีแล้วก็หายไปจากชีวิตคุณคือเขากำลังรู้สึกว่าคุณไม่เอาเขาจริงๆแล้วตอนนี้ พลังงานของชาวราศีกุมโหยหาโหยหวนคิดถึงพร่ำเพ้อลำพึงลำพันแต่ไม่สามารถที่จะเอื้อมมือไปสอยไปหยิบไปฉุดกระชากลากดึงคุณได้ นางฟ้ามองว่าคุณกับเขานะคะ อาจจะจบความสัมพันธ์กันมา 4 ชั่วโมง 4 สัปดาห์ หรือ 4 วัน 4 เดือน 4 ปีไปจนถึงนะ 6 ปีเลยก็ได้ แต่สิ่งที่เขามองมาที่คุณตอนนี้ ใช่ คุณไปแล้วจริงๆอ่ะ คุณไม่เหลียวหลังหันกลับไปไม่กลับหลับไม่ตื่นไม่ใช่ <laughs> เขาอะตอนนี้อารมณ์เขาแบบโอ๊ยเบื่อจังเลยไม่อยากอยู่แล้วไปไม่กลับหลับไม่ตื่นดีไหม ตอนนี้นะคะ คนราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ถึง 16 มีนาคม แล้วก็มีเดือน 4 เดือน 6 ออกมาเขากับคุณนะคะ อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กันไปเมื่อเดือนเมษามิถุนาหรือกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ณเพลานี้ตอนนี้คนที่หายไปไกลลิบไปจากชีวิตเขาอะเขารู้สึกลำพึงลำพัน รู้สึกว่าแบบอยู่ๆก็คิดถึงคะนึงหาคุณ แต่ภายใต้ความคิดถึงมีความเจ็บระบม บอกใครไม่ได้ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง บางทีเขาอาจจะแบบว่าเที่ยวพูดกับใครต่อใครว่าไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยกับการเลิกลากับคุณ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แต่จริงๆแล้วเวลาอยู่คนเดียวคือโคตรรู้สึกอะเธอมันอ่านไพ่ยากมาก แต่มันต้องอ่านแบบนี้ จริงๆเราตั้งใจจะอ่านแนวแบบว่าน่ารัก 18 บวก แต่ไพ่ที่หยิบมามันเป็นแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นคดีพลิกต้องอ่านแบบนี้นะคะ ตอนนี้มี damage การส่งพลังงานความเจ็บปวดจากนางฟ้าให้สื่อสารผ่านไพ่ บอกกับคุณผู้ฟังด้วยเซนส์และจิตวิญญาณว่ามีชาวราศีกุมราศีเมษราศีเมถุน คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์เมษายนมิถุนายนกำลังเจ็บปวด แล้วก็รู้สึกว่าคุณน่ะอยู่ไหนก็ไม่รู้ว่าท้องทะเลกว้างใหญ่ไพศาลน่ะ คุณเหมือนเข็มที่ตกลงไปในมหาสมุทรอ่ะ เขาจะงมยังไงอ่ะ ต่อให้คุณเป็นเพชรที่ตกลงไปในแม่น้ำอ่ะ ต่อให้พายเรือวนหาก็หาไม่เจอแล้ว เขาได้ทำคนที่ดีที่สุด เพชรเม็ดงามอันเลอค่าของเขาหลุดมือปล่อยมือเขาไปแล้ว ไพ่แฮงแมนนะคะ เขาพยายามที่จะ move on move on หลายครั้ง พยายามที่จะบล็อกคุณ ลืมคุณแบบพยายามที่จะแบบว่าเอาความทรงจำใหม่ๆเข้ามา แต่เมื่อเขาอยู่คนเดียว เขาต้องนอนตรงๆ ให้ความรู้สึกที่เคยเกิดขึ้นกับคุณมันเข้ามาทิ่มแทง คนคนนี้ผู้ชายราศีเมษ ราศีเมถุน ราศีกุม ทำไมนะ ถึงไม่เคยลืมคุณผู้ฟังของนางฟ้าได้เลยสักวินาทีเดียว เธอเจ็บขนาดไหนอะ เจ็บกับการที่ไม่รู้เลยว่าคนที่เขาเคยรัก คนที่เขาผูกพันน่ะ เหินห่างหมางเมินหนีเขาไปอยู่ไหนต่อไหนแล้ว ตอนนี้คุณผู้ฟังอาจจะจบความสัมพันธ์กับเขาข้ามน้ำข้ามฟ้าไปอยู่คนละจังหวัดคนละทวีปคนละประเทศ อาจจะอยู่กันแบบว่าคนละซีกโลกเลยก็ไม่รู้แต่บุคคลเหล่านี้นะคะ ราศีเมษ ราศีเมถุน ราศีกุม มิเคยลืมเลือนแล้วก็หายจากความทรงจำที่มีคุณออกไปจากหัวใจเขาเลย โอ้ย อ่านไพ่เสมือนประหนึ่งว่าแบบว่าเป็นเรื่องดราม่าของใคร ขอเป็นแบบว่า หากแม้นว่าคุณนะคะยังจำคนคนนี้ได้จำคนราศีเมษราศีเมถุนราศีกุมคนนี้ได้ผู้ชายผู้หญิงหมายเลข2เลข4เลข6อยากบอกว่าเขาเหล่านั้นนะคะไม่เคยลืมคุณเลยไม่เคยที่จะแบบว่าไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงคุณเลยความรู้สึกที่มันเจ็บปวดมันดีฟยังเฝ้าส่องซอมเบิ่งมองหาคุณตามโซเชียลมองหาคุณตามแบบว่านะตามสื่อต่างๆหรือยังพิมพ์ชื่อคุณ search ชื่อคุณใน Google เพื่อที่แบบว่ายังรู้ว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ไหมมีคนคนหนึ่งนะคะที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วยังเฝ้าคิดถึงแล้วก็ขอให้กงล้อพรหมลิขิตกงล้อของโชคชะตาได้เหวี่ยงคุณกลับมาให้เขารับรู้ว่าคุณยังสุขสบายดีหรือไม่แต่เขาคนนั้นไม่รู้สึกว่ามีความสุขเลยในแต่ละวันไม่ว่าเขาจะดีลความสัมพันธ์กับใครหน้าที่การงานการเงินครอบครัวเขาจะดีอู้ฟู่มั่นคงแค่ไหนแต่ในใจเขายังถวิลยังโหยหายังรู้สึกว่ามันขาดแคลนตอนนี้นะคะมีคนคนหนึ่งรู้สึกว่าขาดแคลนบางสิ่งบางอย่างและอยากให้กลับเข้ามาเติมเต็มแต่มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าคนที่เขารู้สึกว่าอยากได้อยากมีอยากครอบครองนั้นเลือนหายตายจากความทรงจำเขาไปแล้วแต่มันกลับแบบว่าดีฟไงภายใต้ความรู้สึกที่มันแบบว่าลึกที่เขาจะพยายามจะปลดจะผลักจะแบบว่าไม่คิดไม่ยึดติดมันกลับมาทิ่มแทงเขานางฟ้ามองว่าเขารู้สึกกับคุณมากนะคะหากแม้ว่ามันไม่มากมันจะไม่มี4ดาบ6ดาบแล้วก็แฮงแมนความแฮงแมนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบนอกจากบอกใครไม่ได้กล่าวให้ใครเขาไม่สามารถที่จะบอกเล่า90ความรู้สึกที่มีต่อคุณให้ใครฟังได้นางฟ้าไม่รู้ว่าคุณดิวความสัมพันธ์กันในรูปแบบไหนคุณกับเขาอาจจะแบบว่าเคยคบกันแบบลับๆหรือเปล่าเพราะว่ามันถึงได้เจ็บขนาดนี้เจ็บที่ต้องซุกต้องซ่อนไว้ ดาบที่มันทิ่มแทงเขา4ดาบเนี่ยทิ่มทั้งหน้าทั้งบนแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลยคุณผู้ฟังนอนอยู่ก็ร้องไห้นั่งอยู่ก็ร้องไห้โศกเศร้าโศกาเมื่อคิดถึงคุณนะคะโอ้ my god ทำไมมันถึงได้ดีฟขนาดนี้คุณกับเขานะคะแฮงแมนอาจจะเกิดวันอาทิตย์วันเสาร์วันพฤหัสวันศุกร์ได้นะคะคุณกับเขานะคะอาจจะเกิดปีจอปีขานปีงูปีไก่ปีหมาแล้วก็ปีตัวเล็กๆอะค่ะปีเถาะปีชวดได้นะคะความเป็นปีชวดปีเถาะปีหมาปีไก่ปีเสือก็ได้นะคะหากแม้นว่าเขานะคะ พูดกับคุณได้ในตอนนี้เขาอยากให้นางฟ้าสื่อสารผ่านไพ่บอกคุณว่า เจ็บที่สุดเลยในวันที่คุณเดินจากไปเจ็บที่สุดในวันที่เลิกลากันแต่ไม่มีโอกาสที่จะแบบว่ากลับมาขอโทษขอโอกาสง้อคือเขาไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนคุณทำอะไรตอนนี้มีคนคนหนึ่งเฝ้าอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้ กงล้อของโชคชะตาเหวี่ยงคุณกลับมาต่อให้ไม่ได้เป็นแบบเนื้อคู่หรือว่าแฟนหรือว่าคนที่จะแบบว่าร่วมเรียงเคียงถนนกันแต่ขอให้เขาได้รับรู้ข่าวสารของคุณบ้างขอให้เขาได้รับรู้ว่าคุณสุขสบายดีไหมไม่มีแค่โรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมยังโสดหรือเปล่าหรือมีลูกมีเต้าแต่งงานไปแล้วตอนนี้นะคะนางฟ้ามองว่าพลังงานความรู้สึกของคนคนนี้ส่งมาให้นางฟ้าแบบว่ารุนแรงมากนางฟ้าไม่รู้ว่าคุณอาจจะลืมเขาไปแล้วหรือเปล่าแต่เขาคนนั้นเลข4เลข6เลข2คร่ำครวญคะนึงหาตัดใจจากคุณไม่ได้เลยประมาณว่ากลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงความที่คุณพายเรือหนีเขาไปอ่ะคุณปล่อยทุกสิ่งอย่างคุณทิ้งไว้ทุกสิ่งอย่างคุณทิ้งเขาไว้ตรงนี้แต่คุณไปถึงไหนคุณขึ้นฝั่งแล้วต่อให้เขาพายเรือตามคุณอ่ะ6ดาบอ่ะคุณหันหลังคุณหมางเมินคุณเฉยชาณตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเจอกันสมมุติว่าเจอกันในที่สาธารณะหรือในห้างใดๆก็แล้วแต่ คุณก็แค่แบบยักคิ้วแล้วก็ยิ้มให้ อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะประมาณว่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมกินข้าวกันไหม อยู่กับใครทำอะไรทำงานที่ไหนประมาณนั้นเลยอ่ะมรสุมความรู้สึกที่มันแบบว่า หลอมรวมเป็นแบบว่าพายุทอร์นาโดที่มันมีมากมันฟุ้งมากเกี่ยวกับคุณนะคะนางฟ้ามองว่าคนคนนี้นะคะ ราศีกุมราศีเมษราศีเมถุนเนี่ยกำลังรู้สึกว่าขาดแคลนจริงๆอะใช่ณตอนนี้นะคะเขาโสดหรือไม่โสดไม่รู้แต่ใจเขาอะคิดถึงแต่คุณผู้ฟัง FC ของนางฟ้าไหนคอมเมนต์บอกซิว่าใครจบความสัมพันธ์เลิกลากับคนเกิดเดือนกุมภาเมษาหรือว่ามิถุนายนไปแล้วตอนนี้เขานะคะอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงทุกวันนี้นะคะเขาเฝ้าแบบ manifest แบบว่าอธิษฐานสวดมนต์หรือไปมูวัดไหนวัดไหนก็แล้วแต่ขอให้ได้บังเอิญเจอคุณผู้ฟังของนางฟ้าสักครั้งเถอะเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจเสียหายใดๆเลยเขาจะแบบแค่แบบว่าเดินไปแบบว่าตามหลังคุณคุณกับเขาอาจจะเคยมีความสัมพันธ์แบบ something someone กันเขาอาจจะเดินตามหลังคุณก็อาจจะจำการเดินของคุณได้จำความแบบว่าน่ารักของคุณได้บุคลิกท่าทางของคุณเขาจดจำได้หมดคนคนนี้นะคะยังตราตรึงยังมีความสนิมสร้อยกับคุณผู้ฟังคือหมายความว่าหากแม้ว่าได้เจอคุณอีกสักครั้งนึงต่อให้จบกันไป2เดือนจนถึง6เดือนเนี่ยหรือว่าเป็นหลักปีเนี่ยเขาอยากบอกว่าทุกโมเมนต์เกี่ยวกับคุณน่ะลืมไม่ได้เลยความเป็นสี่ดาบจะกินก็คิดถึงจะนอนก็คิดถึงตื่นมาอาบน้ำก็คิดถึงโดยเฉพาะเวลาที่อยู่คนเดียวเนี่ยเหงาจังเลยต่อให้มีคนมากมายเวลากินข้าวนะคะมีคนอยู่ตรงหน้าเพื่อนฝูงรายล้อมแต่ทำไมรู้สึกว่าแบบภาพลวงตา ภาพลางเลือนเกี่ยวกับการกินข้าวกับคุณได้มองหน้าคุณเสียงของคุณนางฟ้ามองว่าคุณผู้ฟังเนี่ย รู้สึกว่าแบบทำของใส่เขาหรือเปล่าเขาเป็นได้ขนาดเนี้ยตอนนี้นะคะ มหาเสน่ห์มนตราที่เคยทำกับเขาเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันกลับมาแบบว่าทิ่มแทงเขาความรู้สึกที่มันต้องการมาก Hangman อะความต้องการที่ไม่หยุดไม่หย่อนความต้องการที่แบบว่าไม่เสร็จไม่สิ้นไม่จบ เขานะคะไม่เคยคิดว่าเขารู้สึกว่าจบกับคุณเลยทุกวันนี้คุณยังเป็นแฟนเก่าหรือเป็นคนในอดีตคนเก่าคนที่เขาเคยรักมากที่สุดคนที่เขาเคยผูกพันแล้วก็อยากได้คืนมากๆตอนนี้สิ่งเดียวที่เขาต้องการคืออยากรู้ว่าคุณอยู่ไหนอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลอยู่ประเทศเดียวกันหรือเปล่าคุณยังโสดหรือไม่คุณแต่งงานหรือยังคุณมีใครคุณมีลูกหรือยังนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับคุณมันฟุ้งในอารมณ์เขาหมดแล้วก็ passion ของเขาตอนนี้ไงอยากรวยอยากรวยอยากตามหาอยากตามหามีคนคนหนึ่งนะคะราศีกุมราศีเมษราศีเมถุนกำลังอยากเจอคุณมากๆสลับพลังงานเอาได้หรืออาจจะเป็นคุณที่คิดถึงบุคคลเหล่านั้นแล้วก็อยากเจออยากให้กงล้อของพรหมลิขิตกงล้อของโชคชะตาเหวี่ยงเขากลับมาต่อให้ไม่ได้รักกันแล้วไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วแต่ขอให้ได้กลับมาเป็นกัลยาณมิตรเป็นพี่เป็นน้องอยู่ในชีวิตกันก็ยังดีโดยเฉพาะราศีกุมเนี่ยออกมาชัดมากเลยห้อยหัว เหมือนแบบ นางฟ้าครับชาตินี้ผมคงตายตาไม่หลับถ้าหากว่าไม่ได้รู้ว่าตอนนี้น้องนางเนื้อนวลคนนั้นของผมสุขสบายดีหรือไม่แต่งงานมีลูกมีครอบครัวไปหรือยังนะคะพลังงานวันนี้ค่อนข้างจะหดหู่แล้วก็ดีฟให้รู้ไว้ว่าทุกวันทุกคืนที่เขาอยู่คนเดียวเขาสวดมนต์อธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลให้เหวี่ยง FC ของนางฟ้ากลับไปเจอเขาอีกครั้งไม่ว่าจะเจอในสถานะใดก็แล้วแต่เขาพร้อมแล้วก็อยากที่จะอธิบายพูดบอกกล่าวกับคุณว่าเขาไม่เคยลืมคุณเลยไม่เคยเอาคุณออกไปจากความทรงจำออกจากหัวใจที่มันแบบว่าเหมือนโดนทิ่มแทงด้วยความน่ารักความมีเสน่ห์ความแบบทุกสิ่งอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นกับคุณมันฟุ้งอยู่ในห้วงลึกของอารมณ์ห้วงลึกของหัวใจห้วงลึกของจิตวิญญาณของเขาความแฮงแมนเนี่ยทุกวันนี้นะคะคุณอาจจะคิดว่าเขาแต่งงานมีแฟนมีครอบครัวไปแล้วหรือเขาอาจจะแต่งงานมีแฟนมีครอบครัวใหม่ใดๆไปแล้วแต่ ภายใต้ความดีฟความลึกของซิลิบัมในห้วงลึกของหัวใจ ชาวราศีเมษ ราศีกุม ราศีเมถุน มิเคยลืมคุณเลยได้สักวันนะคะ เป็นการอ่านไพ่ที่ยากแล้วก็โมโหมากกับการหยิบไพ่ได้แบบนี้ ไม่น่ารักเลยอะ แต่ไม่เป็นไรในเมื่อไพ่ออกมาแบบนี้ก็ต้องอ่านแบบนี้ค่ะ มีคนคนหนึ่งกำลังที่จะกลับมาตามหาตามเจอคุณ แล้วก็อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะคะ น้ำตาจะไหลละ โอเค Good night คิดฝันดีนะคะ วันนี้ไม่มีเพลงเลยจะให้คุณผู้ฟังเลยอะ ก็แบบกลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปต่อไปไม่ถึง เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเดินไปถึงไหนกันดี โอเค bye bye ฝันดีนะคะ FC ที่น่ารักของนางฟ้าทุกคนนะ